ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะคะ น้อง Prim ที่พักชื่ออะไรคะ Lake Patricia Bungalow
เล็กแพทริเซียบังกะโลค่ะ
วันนี้เราอยู่ห้องนี้นะคะ คาเวลสูตรเบอร์ 4 ค่ะ หน้าบ้านมีต้นไม้เป็นสีสวยงามมากเลยอะดูดิ รีสอร์ทนี้สวยนะคะเนี่ย อยู่ริม lake ด้วย Lake Patricia เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ lake อยู่ตรงนี้เองค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปริม lake นะคะ
นี่หนูเก็บได้จากพื้นตรงนั้น
อะไรคะ กิ่งไม้กับใบไม้แห้งโอเค นี่เขามีอะไรเนี่ย สนามเด็กเล่น
ขากลับมาจากเล็กหนูเพิ่งทำมาเล่น
น้องพิมจะมาเล่น ได้ นี่เด็กๆเล่นกันใหญ่เลยนะคะ หูย รีสอร์ทนี้เขาก็ใหญ่โตนะ มีบริเวณทำสวยงาม น่าอยู่ lake อยู่แค่นี้เอง แต่วันนี้ฟ้าปิดมากๆค่ะ โอกาสที่จะได้เห็นแสงเย็นสวยๆคงยากละ แต่มองขึ้นไปเนี่ย รอบๆขอบฟ้ามันดำมืดนะคะ แต่ข้างบนมันก็ค่อนข้างใสอะ เหรอ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะใสนะ หลัง 10 โมงไปแล้ว
ป้าหนูไปเล่นเรือปลานะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ค่ะ อ๋อมีเหรอ ไปได้งั้นลงไปเลยค่ะ อันนี้ตอนแรกเพราะว่าถ้าทางซ้ายทางนู้นมันจะมีเหมือนเป็นท่าเรือยื่นออกไปไง
หนูเล่นเรือปลาลงไปดีไหม
เราจะไปด้วยกันลูก ลงมาลง เราจะไปเดินลงทางที่มันสะดวกสะดวก ตรงนั้นมันเดินลำบาก ในบริเวณนี้ก็เป็นที่พักของ Patricia Lake Bungalow ทั้งหมดนะคะ บางหลังก็แบบนี้นะ หน้าตาสวยงามเชียวมี2ชั้น มันจะมีหลังพวกเนี้ยที่อยู่ริม lake เลย ก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ของเราลึกเข้าไปหน่อย <laughs> เดินมาได้ไม่เป็นไร แค่นี้ก็แพงแล้วค่ะ ประมาณ 5,000 บาทค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู lake กันตรงนี้ ท่าเรือ น้องพิมพายเรือไหมคะ เอาไหมคะ
เอา
หนาวนะคะ ตะกี้ใครบอกหนาวหงิกคะ ตอนนี้จะเอาทุกอย่างแล้วเนี่ย
ไม่ไหวค่ะ
มันหนาวมากนะ ป๊ากับแม่ไม่ไหวนะ
พายคนเดียวก็ได้
หา
เออให้ป๊าพายเรือเก่งนะ
จริงเหรอ
ที่ไปอะไรนะทำเด็กเล็กกับเพื่อนๆแล้วไปว่ายน้ำพายเรือ
เออ เก่งเก่งเก่ง
ใช่พายคนเดียว
เขามีเรือให้เช่านะคะ มีเรือ เนี่ย แต่ว่าไม่ไหวนะ หนาวมาก โอ้ย ลมพัดมาทีนี้อย่าเยือกอะค่ะ
ค่ะ
พระอาทิตย์น่าจะตกทิศนี้แล้วเนาะ แต่ว่าฟ้ามันมืดมาก ทิศนี้มีภูเขาหิมะด้วยนะ พ่อลูกเขาถ่ายแบบกันอยู่นะคะ เป็นไงน้องพิมพ์ ตรงนี้เราลงมาที่ท่าเรือนะคะ ก็มีโครงเคงนิดนึงแต่เขาท่าเรือเขาแข็งแรงอ่ะใช่ไหมดูดิ เดินกันไป โหตรงนี้นะคะเก้าอี้ตรงนี้นั่งฟินมากแต่ว่าหนาวสุดๆ วิวเบื้องหน้าเป็นภูเขา หิมะ วิวด้านข้างก็เป็นภูเขาหิมะเหมือนกัน อันนี้เป็นทางขึ้น พิมพ์จะกรี๊ดทำไมคะเนี่ย จ้าเอ๋ 1 2 3จ้าเอ๋ <laughs> วิวสวยมากเลยลูก อย่าเอามือบังหน้าสิกะ